เตะเลยป้าเตะเลยเออ เจียเลยเจียเลย ตามเลยปลาน อยู่ด้านเหรอ ปลานปลาน เออ อย่าว่าอย่าว่า เออ ไป เอาเบอร์กันนะ
ยกมือครับคุณเซ่ คุณเซ่สายขาวครับ คุณเซ่สายขาวครับจุน
จัดจัด
จูเนียร์ใช่ไหมครับ บี เอส พี ครับนักกีฬาคุณเซ่สายขาวครับ สายขาวทั้งหมดเดินเข้ามาเลยครับสายขาวทั้งหมดครับ มานั่งรอทางนี้ครับ สายขาวทั้งหมดครับคุณเซ่ คุณเซ่สายขาวทั้งหมดครับ มานั่งรอครับเดี๋ยวเจ้าที่จะเรียงลำดับให้ครับ คุณเซ่สายขาว สายขาวทั้งหมดครับแล้วคุณเซ่สายเหลือง นั่งรอเลยครับ คุณเซ่สายเหลืองทั้งหมดครับ สายเหลืองนั่งนั่งข้างหลังเก้าอี้เลยครับนั่งทางฝั่งนู้นเลยครับ สายขาวครับ บี เอส ที นะครับ ต่อไปก็สุภาพสตรีสายขาว ทีมเทควันโดยิมยะลานะครับ ท่าข้ามครับ สีขาวมี อาทิตย์ครับหนึ่งสอง
สนามสนามเอนะครับ คู่ที่ยี่สิบสี่